เข้าปากได้บ่นี่เบิ่ง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง เจนไทยอีสานอีสานกินแซ่บ คือกินแซ่บคำใหญ่แท้ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะวันนี้จะพามากินตำกุ้งลวกนะคะ ตำกุ้งลวกอีหยังแบบว่า ก็สิใส่แบบหอมหัวใหญ่ไข่ๆยำแต่ว่าเป็นตำเนาะจ้า วันนี้เราก็จะมี มีมีลวก แล้วก็บักพริกใหญ่อีกแล้วแล้วก็สลัดแก้วแล้วก็สลัดธรรมดาเข้ามาลงมือกินกันเลยจ้ะ อุ๊ย เลอ คันตาเนาะ ลงมือกินคำแรกกันเลยกับ มี ตักน้ำใส่ กุ้งใส่ กินทั้งหางไปเลยเนาะลวกแบบลวกแล้วกินหางไปเลยมากแบบ เห็นไหมล่ะ น้ำตำแซ่บแซ่บ เจนสิมัก น้ำตำรสชาติแบบไหนเหรอ สิออกแบบว่า รสเปรี้ยว มีมีเค็มแซมนิดนึงแล้วก็ไม่หวานเลยนะคะ บ่มักกินหวานแบบ เห็นบ่ ตั้งโคโมงสิได้แซ่บ บักนาวยุดหิน ไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะนางจะออกรสหวาน มื้อนี้ไปกินข้าวบ้านแม่สามีมา อากาศดีดี ไปรอบก่อนแม่สามีบอกให้ลดความอ้วน ไผมักแน่เมนูนี่ คำใหญ่เวอร์ เข้าปากได้บ่นี่เบิ่ง แรงมาก อย่าด่ากันได้ว่าคำใหญ่ ม่วนเส้นคำใหญ่เกิน มื้อนี้ ปัดแก้มตรงนี้แดงนิดนึงนะจ๊ะ ปีนี้อยู่อิตาลีฝนบ่ค่อยตกเลย ถ้าบางปีนะเดือนนี้น้ำมันสิท่วมเนาะ แต่ปีนี้ฝนไม่ตกเลยนะ ตกหน่อยอะ จิ้ม กินกับพริก กินหมดเลยเฉิด ที่จริงทานอาหารทะเลต้องกินคู่กับไวน์ขาวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อมีไวน์แดงมาจิบ ใส่นี่เนาะ ลิปจูบบ่ออก สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนด้วยจ้าสำหรับมื้อนี้กะไปแล้วบ๊ายบาย ยิ้มแรงไม่ได้เดี๋ยวมันเห็นแบบ อาหารติดฟันนะเนาะ มันสิบ่งาม